สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับสบอเบ็ดสองเจ็ดเก้าลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์เป็นลายพิมพ์นะครับเป็นลายพิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งทุกช่องยกเว้นมวยสามยกสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่สัปดาห์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือบุญเพ็งสามชัยวิเศษสุขนะครับหรือว่ามวยไทยสามชัยยิมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับบุญเพ็งนี่วัยยี่สิบปีจากมหาสารคามนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับหรือว่าราชามวยไทยนะครับโดยมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการแล้วก็เฉียบเกียรติเพชรสตาฟที่ดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลย อาวุธหนักแรงนะครับเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกคมนะครับ ต่อยใบหน้าสลับท้องนะครับแล้วก็มีศอกสวนอันตรายด้วยนะครับต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยทีเดียวนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงบุญเพ็งก็มีเสมอยอดมณีสิทธิ์ออสอุบลที่จังหวัดอุบลนะครับเดือนมีนาคมหกสองนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสามนะครับเอ็กต้าสันติอุบลที่จังหวัดอุบลนะครับเมษาในเดือนเมษาหกสองนะครับแล้วก็หยุดหายไปเลยนะครับหายไปก็ปีกว่าๆนะครับกลับมาก็ชนะคะแนนยอดกตัญญูนะครับต่อสี่ทิศที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดือนพฤศจิกายนปีหกสามนะครับหายไปหลายปีอ่าหลายเดือนเหมือนกันนะครับกลับมาฝ่ายล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มสวยโดยที่เอาชนะคะแนนยอดกตัญญูต่อสี่ทิศนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดสามฟอร์มหลังนี่เสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับเรียกว่าสามฟอร์มสุดท้ายนี่ต่อยไว้ที่เวทีภูธรทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเมืองลาวนี่วัย ยี่สิบห้า ปีจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศนะครับโดยมีผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเพชรอาวุธหนักแรงเหมือนกันเลยนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับเจาะยางขว้างกระจกอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายฝ่ายน้ำเงินนะครับเมืองลาวก็มีแพ้คะแนนยอดสยามเกียรตินาวีที่แม็กซ์สเตเดียมนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกหนึ่งนะครับเจ้าชัยชนะ เอส พี กันศาสตร์นะครับหรือว่าถ้าจำกันได้ก็คือชัยชนะแปะมีนบุรีนะครับโดนเจ้าเมืองลาวนี่ทุบน็อกยกหนึ่งมาแล้วนะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกสองให้กับเพชรสมหวังสิทธิ์เจทูลที่จังหวัดร้อยเอ็ดสามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับ เรียกว่าฟอร์มนะครับเทียบกันที่ฟอร์มแล้วเป็นทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเมืองลาวนี่เคลื่อนไหวร่างกายอยู่เป็นประจำมากกว่านะครับปีหกสามนี่ชกไว้บ่อยกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ปีหกสามเพิ่งจะชกไว้แค่ไฟเดียวเท่านั้นเองเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับอย่างที่แจ้งไว้แล้วตอนต้นนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรหรือว่าราชามวยไทยถือว่าน่าลงทุนขึ้นมาทันทีนะครับอยู่กับมวยในสายทีมงานคนจัดนะครับดูว่าบรรยากาศดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยราคาดีกว่านะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับบุญเพ็งสามชัยวิเศษสุขนะครับบรรยากาศดูได้เปรียบคู่ขี้สูสียังไงก็ดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้หนักแรงเหมือนกันนะครับโดนใครโดนอาวุธใครก่อนนี่ถือว่าลงเปนับน็อกด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่มีหลับไม่มีหล่นไม่มีนับมีน็อกนี่ผมมองไว้ที่ฝ่ายแดงนะครับบุญเพ็งสามชัยวิเศษสุขนะครับดูว่าบรรยากาศดูได้เปรียบคู่ขี้สูสียังไงก็ดูดีกว่านะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเมืองลาวเกียรติธงยศไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดง บุญเพ็งสามชัยวิเศษสุขนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์นะครับหรือว่าเพชรช่างปีสิทธิ์ช่างปีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอัธชัยโรงเรียนกีฬาลำปางหรือว่าแมงซอนแว่นโขงเกียงไก่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับต้มยำกุ้งวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสสปกรณ์นะครับโดยมีอดีตสสปกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดีนะครับดักเตะดักแทงอาวุธเร็วนะครับในมีไล่แขนขวางแทงแรงศอกสวนอันตรายเลยครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงต้มยำกุ้งนะครับมีแพ้คะแนนพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสามเอเลี่ยนเพชรเกษมที่จังหวัดสุรินทร์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนฟ้าประธานดับลันสารคามที่จังหวัดสุรินทร์นะครับสามฟอร์มหลังนี้มีแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับชกอยู่ที่บ้านเกิดทั้งสามไฟต์เลยนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินอัธชัยนะครับวัยสิบเก้าปีจากจังหวัดพะเยานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาลำปางนะครับโดยมีผอ.กกิจธรรมานุชิตนะครับให้การสนับสนุนนะครับใกล้ๆวันชกก็จะมาทำน้ำหนักต่อที่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่ในความดูแลของสจสมคิดมากวงนะครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับคู่นี้เป็นประเภทจังหวะฝีมือเหมือนกันอัธชัยนี่ก็เป็นเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดี ไอ คิว สมองมวยดีนะครับดักเตะดักแทงนะครับในไล่แขนขวางแทงแรงเตะแล้วพับแทงแล้วขานะครับ โดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอัธชัยนะครับก็มีชนะคะแนนคมกิจเกียรติฟูเฟื่องที่ลุมพินีนะครับเดือนมกราคมปีหกสามต้นปีเลยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรแสนเพชรแสนคมสิทธินายกต่างที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสามแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปหกเดือนนะครับกลับมาชกไว้ที่ช่องเจ็ดสีโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนโชคกุญชรกอสกุลเชื้อที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟต์นะครับแต่ว่าดูว่าชกไม่สม่ำเสมอนะครับชกชกหยุดหยุดนะครับดูว่าร่างกายยังไม่เข้าที่นะครับทางด้านฝ่ายแดงต้มยำกุ้งนี่ชกอยู่ที่เวทีภูครภูทรทั้งสามไฟต์ก็จริงนะครับแต่ว่า ชกสม่ำเสมอมากกว่านะครับไฟต์แรกที่ไฟต์แรกนะครับที่แพ้คะแนนพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเดือนกันยาปีหกสามนะครับหลังจากนั้นชนะน็อกเอเลี่ยนเพชรเกษมนี่เดือนพฤศจิกายนปีหกสามนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ที่ชนะฟ้าประธานดาบรันสารคามนี่เดือนธันวาคมปีหกสามนะครับเรียกว่าชกมีรายการชกเกือบทุกเดือนนะครับผมมองว่าชกอยู่สม่ำเสมอมากกว่าถึงแม้ว่าชกอยู่ที่เวทีภูทรนะครับแต่ก็มีรายการชกทุกเดือนผมมองว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้เจ้าฝ่ายน้ำเงินอัธชัยนี่ปีหกสามที่ผ่านมาเพิ่งจะชกไว้แค่สามไฟเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอาจจะมีการเข้ามาตะเวนชกในเวทีเมืองกรุงบ้างนะครับแต่ว่าชกไว้แค่สามไฟภายในปีหกสามผมมองว่า ชกชกหยุดหยุดร่างกายไม่สม่ำเสมอนะครับร่างกายของทางด้านต้มยำกุ้งฝ่ายแดงดูดีกว่ามีรายการชกทุกเดือนครับถึงแม้ว่าจะชกอยู่ที่เวทีภูธรบ้านเกิดก็จริงนะครับ แต่ว่ามีรายการชกทุกเดือนผมมองว่าร่างกายน่าจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านะครับวันนี้ผมก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์นะครับดูว่าร่างกายดูได้เปรียบนะครับเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ประจำมากกว่าทุกเดือนเลยนะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านอัธชัยโรงเรียนกีฬาลำปางไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือวันฉลองสจโต้งปาจีนนะครับหรือว่า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซีอุยสิงห์มาวินหรือว่าจำป่าบอนพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันฉลองนี่วัยสามสิบห้าปีนะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ฟิตซ้อมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยแขกนะครับสมชายเทศรุ่งเรืองแล้วก็มีสอนดำเกียรติสมานชัยนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธครบเครื่องหลากหลายเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกหมัดหนักศอกคมนะครับมีวินาทีทองนะครับทำท่าจะเพลี่ยงพล้ำนี่กลับมากู้สถานการณ์กลับมาได้เกือบทุกครั้งนะครับเป็นมวยที่มีวินาทีทองนะครับสำหรับฝ่ายแดงวันฉลองสจโต้งปาจีนนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆต้องบอกว่าต้องบอกว่าด้วยวัยสามสิบขึ้นสามสิบไปแล้วนะครับก็ทำให้การยืนระยะท้ายๆไปปลายนี่อาจจะมีปัญหาบ่อยครั้งนะครับทำให้ฟอร์มหลังๆดูไม่ค่อยดีนะครับสี่ฟอร์มหลังนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ โดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงวันฉลองนะครับมีแพ้คะแนนเพชรภาสโสพิษที่นครศรีธรรมราชหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกสี่นะครับให้กับซื่อสัตย์แปะมีนบุรีที่ช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็เสียแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ให้กับซื่อสัตย์ไปเดิมที่วันฉลองนี่เป็นแชมป์อยู่นะครับแพ้น็อกยกสี่ให้กับซื่อสัตย์ที่ช่องเจ็ดแล้วก็แพ้เสียแชมป์ให้กับซื่อสัตย์ไปนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับอำนาจเพชรอำนาจสวรรค์สร้างมันจ่าที่หาดใหญ่นะครับสามฟอร์มหลังนี้แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินซีอุยนี่วัยยี่สิบปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมในค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับโดยมีเซียนหนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์คชาสุวรรณนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับเตะนำปั้มตามในคล้องรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับร่างกายดีนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินซีอุยก็มีแพ้คะแนนเพชรไพลินสจต้องปาจีนที่ช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสี่เพชรอำนาจสวรรค์สร้างมันจาที่ราชดำเนินครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกสองวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดสงขลานะครับสามฟอร์มหลังนี้แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งเทียบกันที่ฟอร์มแล้วทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มนะครับแล้วก็ได้เปรียบเรื่องความหนุ่มความสดความห้าวมากกว่านะครับ วันนี้คู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดของทางด้านฝ่ายแดงวันฉลองก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไม่ชนะใครมา สี่ถึงห้า ไฟแล้วนะครับวันนี้ก็หวังที่จะมาแจ้งเกิดที่เวทีแห่งนี้อย่างเต็มที่นะครับก็ต้องมาดูกันว่าซีอุยนะครับ จะเป็นผู้ให้คำตอบว่าวันฉลองจะแจ้งเกิดได้สำเร็จหรือเปล่านะครับต้นๆนี่คู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าปลายๆนี่การยืนระยะของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซีอุยน่าจะมั่นคงกว่านะครับหนุ่มกว่าสดกว่าทางด้านวันฉลองนี่อายุสามสิบกว่าแล้วนะครับการยืนระยะไปปลายท้ายๆนี่อาจจะ ยุบย่นมีปัญหาได้นะครับเพราะเพราะฉะนั้นนะครับทางทีมงานพี่เลี้ยงของทางฝ่ายน้ำเงินซีอุยนี่น่าจะกำชับให้ทางด้านซีอุยนี่เดินบทเดินเบียดเดินบี้ให้กับทางด้านวันฉลองยุบย่นไปปลายให้ได้นะครับเพราะด้วยวัยสามสิบห้าปีโดนบทหนักๆนี่โอกาสยุบย่นเป็นไปได้สูงนะครับแต่แต่ก็ระวังแต่ก็ต้องระวังลูกเตะก้านคอของทางด้านวันฉลองให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับวันฉลองนี่เป็นนักมวยที่มีวินาทีทองนะครับกำลังจะเพียงพำนี่กู้สถานการณ์กู้วิกฤตกลับมาได้เกือบทุกครั้งเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรพลาดไปนะครับผมมองว่าทางด้านซีอุยฝ่ายน้ำเงินนะครับน่าจะเดินบทเดินเบียดเดินบี้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับน่าจะทีมงานน่าจะกำชับให้เดินบทเดินบี้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับเพื่อที่หวังที่จะให้วันฉลองยุบย่นท้ายๆให้ได้นะครับเพราะว่าช่วง สามสี่ ไฟที่ผ่านมานี่ก็ยุบย่นไปปลายให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับโดยวัยสามสิบห้าปีนะครับโดนบทโดนเบียดโดนบี้เรื่อยๆนี่โอกาสยุบย่นเป็นไปได้สูงเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซีอุยสิงห์มาวินนะครับหนุ่มกว่าสดกว่าร่างกายดีกว่านะครับบทเบียดวันฉลองไปเรื่อยๆไปปลายโอกาสยุบย่นเป็นไปได้สูงนะครับถ้ายุบก็น่าจะเข้าทางของทางด้านฝ่ายน้ำเงินซีอุยสิงห์มาวินนะครับก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านวันฉลองสจต้งปาจีนไปได้แบบสนุกนะครับคุณนี่มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซีอุยสิงห์มาวิน ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิ์เทวดาสิทธิกุลนะครับหรือว่าสอนิพาพรส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเฟอร์รารี่แฟร์เทคหรือว่าจักรยานมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงฤทธิ์เทวดานี่วัยยี่สิบห้าปีนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายยอดวิชายิมนะครับโดยมียอดมวยอย่างยอดวิชาเข้มมวยไทยหรือว่ายอดวิชาพอบุญสิทธิ์นะครับเป็นคนดูแลแล้วก็ติวเข้มแล้วก็ช่วยปล้ำช่วยซ้อมด้วยนะครับโดยมีคุณพ่อนิพนธ์สิทธิกุลเป็นผู้จัดการของทางด้านฤทธิ์เทวดานะครับฤทธิ์เทวดานี่เป็นมวยซ้ายนะครับเทวดาเดินดินกินส้มตำนะครับมาแล้วนะครับมาช่องเจ็ดสีเคยโด่งดังที่ช่องเจ็ดสีมาแล้วนะครับแล้วก็หายไปนะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธเร็วชกยากเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะแล้ววนออกข้างนะครับแล้วก็มีลูกถีบแรงนะครับถีบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ให้เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียอาการมวยนะครับเคยโด่งดังที่เวทีช่องเจ็ดสีมาแล้วนะครับกระดูกดีเก๋าเลยนะครับเคยปะทะกับพวกยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์นะครับชูเจริญดาบหลันสารคามมาแล้วนะครับแต่ว่าหลังๆนี่เปลี่ยนสไตล์ไปชกในมวยสากลนะครับล่าสุดก็กลับมาชกในมวยไทยเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าสองฟอร์มก่อนหน้านี้ก็ชกในรูปแบบสามยกไปก่อนนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ชกในรูปแบบห้ายกแล้วนะครับร่างกายเริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับแล้วก็ฟอร์มดีด้วยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงฤทธิ์เทวดานะครับมีชนะแตกยกสองดานิโลเลยิสนะครับนักมวยบราซิลนะครับที่รัชดาหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกหนึ่งโอมาเซเมตนะครับนักชกตุรกีนะครับที่รัชดาล่าสุดนะครับชกในรูปแบบสามอ่าห้ายกนะครับชนะน็อกยกสองโลโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับที่จังหวัดสงขลาสามฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าชนะรวดทั้งสามไฟท์แล้วก็ชกไม่ครบยกทั้งสามไฟท์เลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเฟอร์รารี่นี่ยี่สิบสี่ปีจากสุราษฎร์ธานีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแฟร์เทคนะครับโดยมีเสี่ยบรรจงเสี่ยเปรมบุษราคำวงนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยนะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับไล่แขนขวางแทงแรงศอกสวนอันตรายเลยนะครับช่วงหลังๆนี่กลับมา ใช้สีเสื้อของแฟร์เทคนี่ต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับกลับมาใช้สีเสื้อค่ายแฟร์เทคได้สองไฟต์แล้วนะครับแล้วก็ชนะรวดทั้งสองไฟต์ที่ช่องเจ็ดสีแล้วนะครับไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สามแล้วนะครับมาดูว่าจะเพิ่มสถิติให้กับทางด้านเฟอร์รารี่ได้หรือไม่นะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฟอร์รารี่นะครับก็มีชนะคะแนนเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่นครศรีธรรมราชหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนนะครับทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นก็หลังเกมก็มีดราม่าตามมานิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่า มองเซียนหลายๆท่านมองไม่เหมือนกรรมการนะครับมีการชูสวนราคานิดหน่อยนะครับก็มีดราม่าตามมาล่าสุดนะครับก็ยังโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นก็ถือว่าพลิกความคาดหมายอีกเหมือนกันนะครับหลังเกมก็มีดราม่า ตามมาอีกหนึ่งไฟนะครับเรียกว่าสองไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฟอร์รารี่ชกไว้ที่ช่องเจ็ดสีนี่หลังเกมชนะคู่ต่อสู้มาก็มีดราม่าตามมาทั้งสองไฟเลยนะครับวันนี้เป็นไฟที่สามนะครับมาชกที่ช่องเจ็ดสีในสีเสื้อแฟร์เทคนะครับก็ถือว่าเป็นแชมป์ด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงฤทธิ์เทวดานี้ก็แชมป์มวยไทยซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับมวยมวยไทยโลกนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฟอร์รารี่นะครับเป็นแชมป์ไลท์เวทช่องเจ็ดสีแชมป์ชนแชมป์นะครับแต่ว่าชื่อกระดูกมวยนี่ฝ่ายแดงฤทธิ์เทวดานี่ไม่เป็นรองเลยนะครับเพราะว่าชนกับเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่าเลยนะครับชนกับยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ชูเจริญดับรันสารคามปะทะมาหมดแล้วนะครับแต่ว่า หลังหลังๆนี่ก็เปลี่ยนสไตล์ไปชกในรูปในชกมวยสากลนะครับแต่ว่ากลับมา เปลี่ยนมาชกมวยไทยเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งครับกลับมาหายใจไว้ถึงสามไฟแล้วก็โชว์ฟอร์มไว้ดีด้วยนะครับวันนี้นะครับ จังหวะฝีมืออยู่กับทางด้านฝ่ายแดงอาวุธเร็วกว่านะครับส่วนเข่าในเหนียวเดินปั้มจับตีก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฟอร์รารี่นะครับผมมองว่าเฟอร์รารี่น่าจะต้องเปิดเกมนะครับ ชนเข่านะครับเข่าในเหนียวเดินปั้มจับตีนะครับเพราะว่าอยู่วงนอกนี่น่าจะเข้าทางทางด้านฤทธิ์เทวดาเพราะว่าอาวุธเร็วนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายดีดแข้งซ้ายได้เร็วมากแล้วก็มีลูกทีบทำลายจังหวะด้วยนะครับก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฟอร์รารี่นี่ก็ต้องใช้วิธีการเดินปั้มจับตีเข่าในเหนียวนะครับเพราะดูว่าเข่าในเหนียวแน่นกว่านะครับเดินลุ่มล่ามไปผมมองว่าน่าจะโดนแข้งซ้ายของทางด้านฤทธิ์เทวดาดักเล่นงานครับต้นๆนี้ฤทธิ์เทวดาน่าจะนำไปก่อนอาวุธเร็วกว่านะครับเพราะว่าเฟอร์รารี่เดินเข้าหาจะคว้าคอตีเข่านี่ อาจจะโดนแข้งซ้ายของทางด้านฤทธิ์เทวดาดักเล่นงานได้นะครับต้นตอนนี้ฤทธิ์เทวดาน่าจะนำไปก่อนเลยนะครับไปปลายนะครับถ้าไม่ปะทะวงในมากนะครับมีเตะซ้ายแล้วก็วนออกข้างนะครับแล้วก็มีลูกทีบทำลายจังหวะด้วยผมมองว่าเฟอร์รารี่น่ามีโอกาสที่จะเดินเข้าล่องแข้งซ้ายของทางด้านฤทธิ์เทวดาได้นะครับต้นต้นนำไปก่อนไปปลายประคองตัวดีๆมีโต้มีเถียงไม่ปะทะวงในมากนะครับผมมองว่าวันนี้ฤทธิ์เทวดาน่าจะประคองเกมแล้วก็ไปปลายเอาชนะคะแนนทางด้านเฟอร์รารี่แฟร์เทคไปได้แบบสนุกนะครับคุณนี่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฤทธิ์เทวดาสิทธิกุล สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยไทยเจ็ดสีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปให้ได้นะครับอย่าลืมนะครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมหรือว่า social distancing นะครับผมเชื่อว่าทำสามอย่างนี้เป็นประจำทุกวันผมมองเชื่อว่าทางแฟนมวย ทั่วประเทศเลยนะครับน่าจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ไปได้นะครับเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ